ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับสมุทรสุบอน ครับสมุทรสุแจ ผู้พ่อกับผมบาบันโพนคนมุกดาหารตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องโบเที่ยงแล้ววะ นะครับบ่ายแล้วบ่ายโมงแล้วนะครับ นะครับบ่ายโมงครึ่ง นะครับจะเข้าบ่ายสองแล้วพี่น้อง กินข้าวเปียกครับ ข้าวเปียกเส้นพี่น้อง ข้าวเปียกเส้น หรือว่าก๋วยจั๊บ เปียกเส้นเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมากิน เปียกเส้น กินแซ่บๆแซ่บๆนะพี่น้องเส้นเหนียว เส้นเหนียวเหนียว เหนียวนุ่ม ใช่พี่น้อง เปียกเส้น แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เขาไม่แล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบันพ้นคนมุกดาหาร แต่ว่าจะกดขามโฆษณาแล้วพี่น้องเนาะ อย่าขามโฆษณาครับ เอาพี่น้องกินข้าวเปียกน้ำกัน แซ่บๆนี่เนื้อนุ่มๆ กินแบบแซ่บๆเลยนะครับ ตอน ตอน ตอนบ่าย เออหมดกัดหมดกัด หมดกัด ตอนบ่ายๆนะพี่น้อง กินอยู่หมองเก่า หน้าบ้าน คือเก่า อยู่หมองเก่าพี่น้อง คือแบบ ผู้เดียวคือเก่า ฝนตกพี่น้องช่วงนั้น บ่ได้ไปเฮ็ดคลิปเลยนะครับ บ่ได้ไปถ่ายคลิปเลยฝนตก ยอดวิวก็บ่เท่าใดพี่น้องบ่มีคลิปปังๆแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะสู้ต่อไปเรื่อยๆ สู้ไปเรื่อยๆ บ่ปังก็บ่เป็นหยัง ต้องมีสักมื้อหนึ่ง คือสิดังปังๆเนาะพี่น้อง อืม โอ้ยเส้นเหนียวสุดยอดเลยพี่น้องเส้นเหนียวนุ่มคักนะครับ อืม ไปตัดไม้พี่น้องตัดไม้ไผ่ ตัดแล้วแล้วก็เลยมากิน กินข้าวเปียก มาพี่น้องมา มากินน้ำกัน แซ่บๆร้านข้างบ้าน ข้าวเปียกเส้น เผ็ดพี่น้องใส่น้อยๆนึงคือเผ็ดแทน ใส่พริกน้อยเดียว ใส่เผ็ดเผ็ดอยู่นะ เผ็ดครับพริก กินอิ่มแล้ว สิไปเปลี่ยนสีหลังคาใหม่ นะครับ บ่ไหวแล้วหลังคามันสีขาวแล้ว สิไปเปลี่ยนหลังคาใหม่ เปลี่ยนสีใหม่นะครับ เออ ทั้งเผ็ดทั้งหอมพี่น้อง ฮ้อนก็ฮ้อนเผ็ดก็เผ็ด ลมก็บ่มี ฮ่าครับ อืม อืมข้าวเปียกเส้นพี่น้อง ข้าวใส่จักหน่อย มันจะได้อิ่มครับ เอาไปใส่ข้าวบ่อิ่ม ข้าวก็ข้าวเหนียว คนอีสานกินข้าวเหนียว เอิ้นเซียวก็สร้าง แซ่บพี่น้อง สุดยอด ข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้น ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับให้กำลังแรงใจกันแน่เนาะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บไปแจกกินนัวลำด้วยสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องคลิปหน้าพบกันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ